เตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่เกม Butterfly Blossom นั่นเองนะคะ มีทุนมา 100 บาทนะคะ เริ่ม bet แรกสัก 20 นะกันนะ มาดูนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงนะคะ โอ้โห ดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ ผีเสื้อก็บินใหญ่เลยนะคะ ยังไม่เข้าเลยมาแล้ว 5.0 10.0 นะคะ 20 คูณ 2 ไปด้วยนะคะ ช็อตนี้ขึ้นเป็นคูณ 10 ตัวคูณขึ้นเร็วอยู่นะ 190 มาให้เห็นคูณ 15 ตัวคูณขึ้นเร็วมากนะ อันนี้คือยังไม่เข้า free game เลยนะ 320 นะคะ รางวัลก้อนโตขึ้นมาเลยนะคะ เท่าไหร่มาดูกันนะคะ 4 5 6 7 ไปแล้วนะคะ 700 พุ่งไปแล้ว 800 ไปแล้ว 900 ไปแล้วนะคะ 1,108 นะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ปรับ bet ไปที่ bet 60 กันบ้างนะคะ มาดู bet 60 เป็นไงนะ ยังไม่เข้าหวาน 1 ครั้ง 2 ครั้งมา 12 ตัวคูณมาคูณ 2 คูณขึ้นเร็วมากทุกคน คูณ 3 ไปแล้ว อัพไปถึงคูณ 10 เลยนะคะ คูณ 10 ขึ้นมาได้ 300 นะ bet 60 นะคะ 1080 นะคะ คูณ 15 ช็อตนี้ 270 นะคะ รางวัลก้อนโต 2010 เลยนะคะ สวยมากนะคะ ปังมากเลยนะคะ เกมรูปมันไม่ค่อยน่าเล่นนะ แต่พอเล่นแล้วดีจริงๆเลยนะคะ มาดู free spin จะเข้าไหมปรับมา bet 80 นะคะ เข้าเรียบร้อยนะ หล่นลงมาแล้ว 3 ตัวได้ 8 หมุนเลยนะคะ ตัวคูณเพิ่มทีละ 3 เท่านะคะ มาดูกันค่ะทุกคนใน bet 80 นะคะ ครั้งแรกบอร์ดครั้ง 2 ครั้ง 3 มา 96 คูณ 6 ขึ้นมาแล้วนะคะ อ๋อ มันลดตัวคูณในแต่ละรอบหมุนนะคะ แต่ว่าขึ้นตัวคูณเร็วอยู่นะทุกคน มาดูเหลือ 2 bet สุดท้าย อีก 1 ครั้งสุดท้าย โอ้โห การหมุนฟรี 80 ไม่ค่อยปังเลย แตกนอกปังกว่านะคะ 240 โอเคนะคะ เท่าตัวไปนะคะ จากทุน100ตอนนี้ 3,000 แล้วนะคะ bet 80 ไม่ work ปรับ bet 100กันบ้างนะคะ ปรับ bet 100กันบ้าง มาดูช็อตนี้ free spin ขึ้นมา 3 ตัวนะคะ free spin จะ work หรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ free game ก็ไม่ work นะคะ แต่ว่าแตกนอกปังนะทุกคน ทุน100มา 3,000 แล้วอะ เกมดอกไม้นะ เป็นรูปผีเสื้อมั้งหน้าเกมนะคะ กับ Butterfly Blossom นะ 75 ขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่เข้าเลย 1 ฟรีสุดท้าย การหมุนฟรีครั้งสุดท้าย โอ้โห free game คือไม่ได้เรื่องจัดเลยอะ free game ไม่ได้เรื่องนะ รุ้นแตกนอกอย่าให้มันเข้า free game นะ 2 ครั้งนะ 3 ครั้ง 4 ครั้งยังไง 5 ครั้ง โอ้โห 6 ครั้งที่ 6 มาเรียบร้อย 230 คูณ 2 ดอทนี้ 320 ไหลต่อทุกคนคูณ 15 นะคะ 690 นะคะ 70 นะ คูณ 15 1050 ช็อตนี้คูณ 20 ไปแล้วนะคะ 1,200 นะ แตกนอกปังมากนะทุกคน รางวัลก้อนโต 3490 เลยนะคะ เบ็ดร้อยนะคะ ไปต่อค่ะทุกคน หมุนกันต่อเลยนะคะ คูณ 20 ไปแล้วนะคะ โอ้โห รอนานเลยมาหมุนกันต่อช็อตนี้ 20 ขึ้นมา ต่อไป 95 นะ 190 ไหลต่อไหม คูณ 10 ไปแล้วนะ 570 นะคะ ช็อตนี้คูณ 15 นะ 1650 นะคะ ไหลต่อยาวๆเลย 375 รางวัลก้อนโตอีก 2805 นะคะ ค่อยสะสมมาเรื่อยๆนะ ช็อตนี้ 8618 แล้ว อ้าว free game มาอีกแล้วนะ free game รอบนี้จะรอดไหมนะ เอามา 10 นะ เริ่มมา 30 นะ ยังไม่คุ้มเลยนะคะ free game นะ เหลือ 5 หมุน 50 ขึ้นมา 150 นะ 150 ขึ้นมาช็อตนี้นะ ยังไงเข้าไหม เข้าไหม เออ ยังไม่เข้านะ การหมุนฟรีครั้งสุดท้าย free game คือเกลือมากนะ แต่ว่าแตกนอกปังอยู่ทุกคน เอา free game จะลงอีกแล้วนะ เข้าเก่งเกลือแล้วก็เข้าเก่งนะ มา 25 นะคะ คูณ 2 มาช็อตนี้ 200 นะคะ กำไรแล้วนะทุกคน คูณ 10 ดอกนี้ 105 315 นะคะ 90 มา 900 นะคะ คูณต่ออีกเป็นคูณ 20 นะ 3,200 นะคะ อีกรอบนึงนะ 60 ไป 1,500 นะ รางวัลก้อนโตมาให้เห็นอีกแล้วนะ วันนี้จากทุน100บวกไป 14,000 เลยจ้า